สวัสดีสวัสดีครับ ตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่อ่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะทุกคนคือมางานหนังสืออ่าแห่งชาตินะคนนะอ่าไม่คิดว่าประเทศไทยจะให้ความอ่าสนใจกับหนังสือขนาดนี้หรือว่าอ่าชอบอ่านหนังสือขนาดนี้นะผู้ชมนะ ตอนนี้อ้อมก็อ่าเข้ามาอยู่ในงานแล้วทุกคนนะแต่ว่ายังอ่าอยู่ ด้านนอกอยู่เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพาท่านผู้ชมหรือว่าพี่ เอฟ ซี เข้าไปชมบรรยากาศด้านในครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมนะ เพราะว่า อ้อมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผมนะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ อ่าไม่คิดว่าคนไทยหรือว่าเยาวชนไทยให้ความสนใจกับ หนังสือหรือว่าการอ่านขนาดนี้ทุกคนนะไปะเดี๋ยวผมจะพาไปชมอ่าบรรยากาศด้านในนะผมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่เคยมานะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมมานะไปะเราไปชมด้านหน้ากันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมว่าวันนี้คนจะเยอะไหมครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในครับผมนะ ข้างในก็ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหน แต่ว่าอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับผมนะอ้อมก็อาจจะเข้าประตูหกครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในครับผม ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ แต่ อ่านข้อมูลจากในเพจนะครับผมแต่ว่า เห็นอ่าช่องเพื่อนๆเขามาถ่ายรีวิวกันแล้วผมนะ แต่ว่าวันนี้อยากจะ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เห็นครับผมนะ แต่ว่าพออ่ะเข้ามานะครับผมด้านในก็ รู้สึกได้เลยว่าอ่าคนไทยให้ เขาเรียกอะไรนะ ให้ความสำคัญกับการอ่าอ่านหนังสือค่อนข้างจะมากนะครับผมนะ อ๋อตัว แม้แต่หนังสือเด็กหรือว่าหนังสือการ์ตูนหนังสือนิทาน อะไรก็เยอะครับผมนะ ก็มีการลดราคาบ้างครับผมนะ เออว่ะ เออ คนเยอะจริง ๆ นี่ครับผม ส่วนโซนนี้ก็อ๋อซื้อกันเยอะมากครับผม
ก็ไปซื้อสักเล่มแล้วก็ถ่าย
อืม เดี๋ยวขอเดินไปอ่ารอบนี้ก่อนครับผม มีแบบอ่าทุกเพศทุกวัยจริงๆครับผมที่อ่ามาร่วมหรือว่า มาดูนะครับผมมาดู
หนังสือด้าน เอ ไอ นะครับ ChatGPT Google Gemini DeepSeek ครับร้อยหกสิบหมดเลย มาใหม่โน้ตบุ๊ก Google Flow นะครับ
มีทุกแบบนะครับผม แต่ รู้สึกว่า ราคาน่าจะดีกว่าอ่าที่เราไปซื้อตามร้านนะเพราะว่ามาจัดงานหนังสือแบบนี้มันต้องแบบ มีการลดราคานะ แต่ละเล่มนี่คือแบบอ่าน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะผมดู นี่ก็คนนะครับที่อ่าดูแล้วก็จะซื้อนะครับ เออ เพิ่งมาครั้งแรกจริงๆนะทุกคน ไปเราไปดูโซนนี้กันดีกว่า ทุกสาขาทุกอ่า คนเขียนคือแบบมารวมกันที่นี่หมดเลยครับผม ตอนนี้ผมมาก็อาจจะเป็นช่วงแบบ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมนะถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับผม คนน่าจะเยอะกว่านี้ครับผมนะ ใครที่อ่ารักการอ่านหนังสือหรือว่า รักการแบบเรียนรู้ไขว่คว้าต่างๆอะไรก็สามารถมาดูได้ครับผม แต่ผมคือแบบอึ้งมากนะ ไม่คิดว่าจะแบบงานหนังสือและคนจะมาเยอะขนาดนี้ทุกคนนะเรียกว่าอ่าคนให้ความสำคัญกับการ
แค่แกะเก่า
อ่านหนังสือมากๆครับผมมาดู
อำนาจในรัฐศาสตร์เรื่องของอำนาจในการเมืองว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะฮะก็วันนี้จะได้พูดคุยกับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับก็ขอต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิวพลชมพูพันธ์ครับหรือว่าอาจารย์บอลนะครับอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับสวัสดีอาจารย์บอลครับ
อืม
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
อ่ะอาจารย์ฮะ
ครับ
วันนี้เอาสบายๆนะ
เอาสบายสบายครับผม
คือเห็นหัวข้อครั้งแรกตอนที่แบบ มีการชักชวนกันมาพูดคุยโอ้โหจะสบายจริงไหมเรื่องรัฐศาสตร์
โอเคครับคุยได้สบายมากนะฮะ
ก็เลยต้องคุยกันวันนี้ครับเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนดีกว่าอยากให้อาจารย์แนะนำตัวเอง
มีทุกแบบครับผมนะ
ให้ทุกท่านได้รู้จักว่าก่อนที่จะมาเป็นหนังสือเล่มนี้เนี่ยเรื่องของรัฐศาสตร์เรื่องของอำนาจเรื่องของการเมืองเนี่ย
ว้าว เราไปดูฝั่งนี้ครับ
บอกได้ไหมอาจารย์มีหนังสือมากี่เล่ม
คลิปนี้ผมอาจจะอาอาจจะบรรยายไม่ค่อยเยอะนะผมนะเดี๋ยวจะให้เก็บ อ่าดูภาพบรรยากาศไป เรื่อยๆนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าครับ
ตอนนี้
โอ้ร้านนี้เต็มเลยครับผม
เขามาแนวทางแล้ว
ดูครับผมตรงนี้แบบวางกันแบบเป็น ตับแล้วนะคนที่ชอบอ่านหนังสือ นิยายต่างๆคือแบบมางานนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่คือแบบ จบเลยนะผมนะคือแบบ เออว่ะ เออดูเด็กไทยนะครับเด็กๆนะหิ้วแบบคนละถุงสองถุงนะผมนะ ดูจากการแบบ นี้คือแบบ ตอนที่ผมเด็กๆผมมัน ไม่มีแบบนี้นะคือหมายถึงว่าไม่ได้รับแบบอ่าประสบการณ์ <coughs> แบบนี้ครับคือแบบว่าประสบการณ์การที่แบบ มาดูงานหนังสือแบบนี้คือแบบ มันไม่มีนะครับผมนะในชีวิตนะ ที่อยู่บ้านผมนะครับแต่ เมืองไทยมีครับผมนะมีให้
มึงจะดูอะไรอ่ะ
ดูครับผมนะ เออ ร้านตรงนี้ทั้ง น่าจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หลายๆอย่างนะผมดู
คือแบบ
คนเยอะมากครับ ผมอาจจะไม่ค่อยรู้หนังสืออ่าอะไรมากแต่ว่า มีหนังสือบางอย่างที่แบบ น่าสนใจนะครับผมนะ แต่แบบถ้าผมเก่งนะครับผมนะหมายถึงว่าเก่งแบบภาษาไทยนะสักนิดหนึ่งผมก็จะอยากจะได้สักแบบ สักเล่มนะ คือแบบแต่ละเล่มคือแบบน่าสนใจมากนะ ดูการคือแบบคนอ่าต่อแถวซื้อด้วยคนดู อืมดู เยอะมากครับผมนะ ส่วนมากนะครับผมนะจะเป็นอ่าวัยรุ่นนะครับผมนะ วัยรุ่นคนไทยคือแบบเยอะมากครับผม อืม คือแบบ ถ้าให้ผมเดินนะผมเดินไม่ทั่วแน่นอนครับผมนะคือแบบ ใหญ่มากแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะใหญ่แล้วกว้างมากครับผมนะ ผมอาจจะเดินอ่าไม่หมดนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าซอยนี้แล้วก็ ดีกว่าเนาะ
ว่าเราขอปิดได้ไหม
เออว่ะ คนมาเยอะจริงๆนะครับผมนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานครับผม คืองานใหญ่มากครับ ว้าว โอ้ตัว ไป เดี๋ยวเราออกมาโซนด้านนอกครับ ไม่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับผมนะ ผมก็เพิ่งเคยมาจริงๆคือแบบมาเห็นคือแบบอึ้งเลยนะครับผมนะคือแบบ การที่เราอ่าได้เห็นแบบ คือแบบ หลายสิ่งหลายอย่างคือแบบเออสุดๆแบบ วัยรุ่นไทยหรือว่าเยาวชนไทยให้ความสำคัญกับการอ่า เรียนหรือว่าการอ่านค่อนข้างจะมากนะครับผมนะ นี่ก็เป็นผ้าบนนะน่าจะเป็นผ้านะผม อืม เออถือว่ารอบนี้คือแบบเออรู้สึกว่าประทับใจนะผมนะที่ได้มาเห็นแบบสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับผมนะ งานหนังสืออ่าระดับชาตินะครับผมดู คนมาเนี่ยเยอะมากครับผมอาจมุมกล้องอาจจะไกลๆครับผม เออภาพนี้ก็สวยนะครับผมนะ แกะสลักแบบภาพอ่า คล้ายๆรามเกียรติ์เนาะ สวยงามมากครับนี่จะเป็นอ่าฝีมือคนไทยนะครับผม ว้าว สีสันสุดยอดครับ เป็นอ่ายักษ์ครับผมท้าวเวสสุวรรณ คนเยอะมากครับผมนะ ยิ่งอ่าช่วงบ่ายๆคนยิ่งหลั่งไหลกันมาเยอะจริงๆ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเก็บอ่าทุกมุมนะผมแต่ว่า <laughs> ถ้าถ่ายเก็บทุกมุมนี่คือแบบ ไม่ได้ไปไหนเลยครับวันนี้นะคือแบบอยู่แต่ในอ่าหอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แน่นอนครับผม ข้างในก็อ่ามีความหรูหรามากครับผมนะ คิดว่าสถานที่แบบนี้ตรงนี้นะครับผมนะ คนเยอะมากครับ อืมถือว่าสุดยอดครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การที่อ่าได้ชม อ่าเทศกาลต่างๆในประเทศไทยครับ ให้ผมได้รู้ว่าเมืองไทยยังมีอีกเยอะเมืองไทยยังมีอีก หลายๆสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ด้วยว่า ต้องได้เห็นครับผมนะ